สวัสดีครับทุกคน วันนี้เสื้อเหลืองอีกแล้ว ไม่ได้เจอกันนานนาน หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปต่อไปแล้วนะ วันนี้ จะมาพูดเรื่อง เนี่ยครับ อันเนี้ย ซึ่งมันเป็นหนังดัง ที่คนชอบเอามาเล่นกันนะ เนี่ยสวิตเกมลุ้นตาย เอ้ยเล่นลุ้นตายนี่หว่า เกมเล่นลุ้นตาย เออ ซึ่งผมไม่เคยดูเต็มเรื่องนะ ผมดูแต่เขาแต่สปอย ตัวเอกของเราก็คือตัวนี้ คนนี้เลย น่าจะไม่มีนางเอกนะ ไอ้ตุ๊กตาเนี่ยผมอะชอบเล่นกับเพื่อน E I O U เนี่ย เออ เออ มันมีอีกอันหนึ่งที่มันแกะสลักน้ำตาลอะ นั่นแหละนะ คราวนี้ไม่ได้มาสปอย แล้วก็ ขอ ถ้าใครอยากดูเองเนี่ย ก็ไปดูใน Netflix ได้เลยนะ Netflix อะ ผมพาไปดู ก็จะเป็นประมาณนี้นะ หน้าตา Netflix อะ เป็นแบบเนี้ย เป็นตัว N อะ โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน วันนี้วันพิเศษหน่อย เพราะตารางผมเนี่ยผมแอบเขียนไว้แล้ว แต่ครั้งนี้จะมาทำแอนิเมชันก่อนนะ เห็นว่าวันนี้วันอะไร วันศุกร์ ที่หนึ่งต้องถ่ายเกมเพลินนะ แต่ผมอะไม่ถ่าย เดี๋ยวไปเริ่มวันจันทร์เลย เสาร์อาทิตย์ผมจะไม่ถ่าย จะไม่ทำนะ เว้นตอนผมไม่มีอะไรทำอะ ผมอะก็จะถ่ายคลิปพิเศษ แอนิเมชัน แคสเกม หรือว่าจะเป็นเกมเพลิน ก็รอลุ้นกันได้นะ เมื่อสมมติว่าผมไม่มีอะไรทำอ่ะ อันก็ต้องลงอยู่แล้ว แต่จะเป็นคลิปพิเศษ ที่ผมนะ จะเอาขึ้นมาจากสี่อย่าง สามอย่างนี้ก็คือ แอนิเมชัน แคสเกม แล้วก็เกมเพลิน แค่นี้แหละ ของผมอะไม่มีอะไรมากหรอก ขี้เกียจทำเยอะ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วย ออกไปออกไปไหนใส่แมส แมสหน้ากากหรือหน้ากากอนามัยนั่นแหละ แล้วก็กดเจลล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายละ บาย เจอกันในคลิปหน้า